น้องภูมิครับ น้องภูมิ วันนี้น้องภูมิมาทำอะไร
พี่จะมันง่าย
โอ้ยทำอะไรที่เซ็นทรัลน่ะไหนออกมาดูหน่อยสิ น้องมาทำอะไรหรอ มาช่วยแม่ทำอะไรนะครับ ไหนลูก ว้าว น้องภูมิจอมป่วน วันนี้ป่วนอะไรมั่ง ไหนบอกพ่อที ว่าน้องไปป่วนอะไรมามั่ง ไหน
โอ้ยเจ็บ
น้องภูมิไปป่วนอะไรมาวันนี้
เจ็บอ่ะเจ็บ
ไหนเป็นอะไรอะลูก โอ้ยน้องภูมิจอมป่วนแล้ววันนี้
เจ็บขา เจ็บขา
เจ็บขาจริงเหรอ ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ กินอะไรเหรอ
อืม เรากินสิ
น้องภูมิจะกินอะไรอ่ะ
เฮ้ยน้ำช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอ
อืม
ว้าว
จะเอาใส่ขวด
เหรอ
จะเอาใส่ขวดนะ
ใส่ขวดเหรอ
จะเอาใส่ขวดป๊าป๊า
อื
จะเอาใส่ขวดป๊าป๊าจะเอาใส่ขวดเอาใส่ขวด
ม แล้วนมช็อกโกแลตนี่อร่อยไหมอ่ะ
อะไร
อ้าว ลูกกินแล้วเหรอครับ
ไม่อยากกิน
อ่า ให้แม่เร็ว อ่ะ บอกแม่
ขอใส่หน่อย
เออ ให้แม่ใส่เร็ว โอเค
ลองแม่ผสมกันได้ไหม
แม่ครับสิ
แม่ แม่ครับ ผสมกันได้ไหมแม่ครับ
ป่วนวันนี้ป่วนอะไรมั่งเนี่ย ฮะ
จะไม่ผสม
น้องภูมิป่วนอะไรมั่งวันนี้
ต้องก่อน
น้องภูมิ ช่วยคุณแม่ขายของเหรอ
แม่ แม่ไม่พูดอีก
ไหนหันมาเต้นให้พ่อดูหน่อย
แล้วขอใส่ถุงไข่ก่อน
น้องภูมิครับ
เพื่อใคร เฮ้ย
หัน
จะคุยเก่ง
เฮ้ย เจ๋งเหรอ ไหนหันหันมาเต้น ไหนไหนลองเต้นเต้น
อืมจะนอน
จึง ตึงตึงเอ้าทำไมน้องภูมิง่วงแล้ว ไหนดูที่นอนน้องภูมิเป็นยังไงนี่
อืม
ว้าว ที่นอนนะ
อืม
เรานอนแบบ แคบๆเหรอ เอ
อืม้
ยชึบ ป่วนวันนี้ป่วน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  น้องภูมิจอมป่วน
อืม
ป่วนทั้งวันเลย ใช่ไหม
อยากแกล้งป๊าป๊า
<laughs>
อยากแกล้ง
อ๋อน้องยังจะนอนใช่ไหมครับ
อือฮึ
โอเค งั้นบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย ไหนบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย น้องขอนอนก่อน